สวัสดีครับ ผมจะมาแสดงวิธีการคำนวณหาขนาดเกรนนะครับ ตามมาตรฐาน ASTM โดยวิธี Jeffries planimetric method นะครับผม รูปที่ผมจะทำการหานะครับ จะเป็นรูป รูปนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่คือเหล็กกล้าแมงกานีสออสเทนติกนะครับผม ซึ่งผ่านการอบอ่อนและเกิดการตกผลึกของเฟสเพอร์ไลท์ตามขอบเกรน ซึ่งภาพถ่ายที่เราถ่ายมานะครับ ใช้กำลังขยายทั้งหมด หนึ่งร้อย เท่านะครับ โจทย์นะครับ เขาบอกว่าจงหาขนาดเกรนตามมาตรฐาน ASTM โดยวิธี Jeffries planimetric method นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะทำการนับจำนวนเกรนที่อยู่ตรงเส้นที่เราวงกลมจุดเอาไว้นะครับ วงกลมเอาไว้นะครับผม ดูไปเรื่อยๆอืมพอนับวงด้านในเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะนับเป็นวงด้านนอกเสร็จแล้วก็จะนับเป็นวงด้านในอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่าพอผมนับวงด้านนอกแล้วก็วงด้านในเสร็จแล้วนะครับ ผมจะไปทำการคำนวณหาขนาดเกรนด้วยวิธี Jeffries planimetric method นะครับผม <coughs> วิธีการคำนวณหาค่าขนาดเกรนนะครับ ของ ASTM โดยวิธี Jeffries planimetric method นะครับ สูตรที่ผมจะใช้คำนวณหาพื้นๆจะมีสูตรนี้นะครับ F มีค่าเท่ากับ m กำลังสองส่วน ห้าพัน นะครับ ซึ่ง F นะครับจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ยกกำลังสองส่วน ห้าพัน หนึ่งร้อย มาจากไหนนะครับ หนึ่งร้อย ก็คือค่ากำลังขยาย หนึ่งร้อย เท่านะครับผม ซึ่งค่าที่ F ค่า F ที่ได้มาจะมีค่าเท่ากับ สอง นะครับ พอลองกดเครื่องคิดเลขออกมาแล้ว ต่อไปนะครับ เราจะทำการหาค่า n จากสูตร n มีค่าเท่ากับ f คูณกับ n intercept เอ้ย n inside นะครับ แล้วก็บวกกับ n intercept ส่วน สอง นะครับผม อ่า n inside กับ n intercept นะครับ เราจะหาจากในรูปนี้เลยนะครับผม ซึ่ง n inside นะครับ n inside ผมนับจากวงด้านในนะครับ ขนาดไอ้จำนวนเกณฑ์ทั้งหมดผมได้ทั้งหมด สี่สิบสอง เกณฑ์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ n intercept นะครับ ผมได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง เกณฑ์นะครับ ซึ่งพอเราได้ค่า intercept กับค่า inside นะครับ เราจะเอามาทำการแทนค่านะครับ เพื่อหาค่า เอ็น เอ ซึ่ง f เราก็รู้แล้วนะครับว่ามาจาก สอง ก็คือด้านบนนะครับผมเริ่มทำการคำนวณเลยนะครับผม ก็ เอ็น เอ จะมีค่าเท่ากับ สอง คูณกับ สี่สิบสอง บวก ยี่สิบสอง ส่วน สอง นะครับ ค่าที่ผมได้ก็คือทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยหก นะครับ ต่อไปนะครับ หาค่า G จากสูตร G มีค่าเท่ากับ สามจุดสามสองสอง log Na ลบกับ สองจุดเก้าห้า นะครับ เราจะทำผมจะทำการนำค่า Na ก็คือ หนึ่งร้อยหก มาแทนใน log Na เลยนะครับ ก็จะได้เป็น log ขอโทษอภัยครับ จะมีค่า G จะมีค่าเท่ากับ สามจุดสามสองสอง log หนึ่งร้อยหก ลบ สองจุดเก้าห้า นะครับ ซึ่งผมกดค่าคำนวณมาแล้วนะครับ เราจะได้ค่า G เท่ากับ สามจุดเจ็ดแปด นะครับ นี่ก็คือวิธีการหาค่าขนาดเกรนตามมาตรฐาน ASTM นะครับ โดยวิธี Jeffries planimetric method นะครับผม